พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ เราเคยถามตัวเองไหมว่า แท้จริงแล้ว อะไรคือนิยามของการ การแสวงหาความสุขหรือคำนิยามที่เราบอกว่านี่คือความสุข สิ่งที่เราพยายามที่จะ ใช้เวลาในการแสวงหา เพื่อที่จะให้เกิดความสุขที่สุดในชีวิต ไม่ว่ากำลังที่เราใช้ไป ทรัพย์ที่เราหามาเกียรติยศชื่อเสียงมากมายเหล่านี้ เราลองกลับมาถามและมาคิดดูว่า นี่หรือความสุขที่แท้จริง พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้คำนิยามของความสุขเอาไว้ ในหะดีษที่มีบทใจความสำคัญอย่างมากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันอัศบะฮะมินกุมอามินา ฟีซิรบิมุอาฟันฟีญะซะดิ อินดะฮูกูตุยอมิ ฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮุดดุนยา บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนกับเราบอกว่าผู้ใด ที่ตื่นขึ้นมา พร้อมกับสภาวะที่สงบสุข มีความปลอดภัยในชีวิต ไม่เจ็บใกล้ได้ป่วย มีอาหารการกินที่ฮาลาลอย่างครบครัน เปรียบเสมือนเขามีความผาสุกในโลกนี้ ที่ได้ถูกเตรียมเอาไว้สำหรับเขาหมดแล้ว นั้นหมายความว่า พี่น้องครับใครก็ตามตื่นขึ้นมาในยามเช้า มีสุขภาพที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และมีอาหารที่ฮาลาล เท่ากับว่าเขานั้นได้ครอบครอง ความสุขเอาไว้หมดแล้ว นะครับฉะนั้นหากวันนี้ท่านกำลังประสบกับความทุกข์ยาก ความเดือดร้อน ขอให้ท่านนั้นจงอดทน และจงวิงวอนขอต่อพระเจ้าของท่าน และท่านก็อย่าได้ อย่าได้โทษอะไรเลย นอกจากว่าท่านนั้นจะต้อง ทบทวนตัวเองในสิ่งที่เรานั้นกระทำ ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ละเมิดต่ออัลเลาะห์หรือไม่ เพราะสิ่งที่อัลเลาะห์จะตอบแทนให้กับท่านนั้นย่อมมาจากการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าฉะนั้นให้เราเป็นผู้หนึ่งที่มีความอดทนและนับได้ว่า เมื่อท่านได้รับความโปรดปรานจากอัลเลาะห์แล้วก็จงขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนี่คือเครื่องหมายของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริง